สวัสดีนะคะ วันนี้พี่หนุ่นให้เล่นฉันรักในหลวงนะ ไปดูกันนะใส่ดูสิ เลิฟ อ่ะ ยังไง ยังไง ห้ามภาพอ่ะ โอเค ไปดูซิ นี่ไงเราคู่ขึ้นกับในหลวง โอเค นะ ไหนดูซิ ไหนดูซิ วิ่งรถ ทำที่บ้าน เก็บสะอาด เขาเดินทาง ฟาง ก็เราคุณครูกับเด็กๆนะ ทำยังไงอยู่ในทัศนสัมพันธ์ อ๋อ โอเค ถ้าฝนตกไหนดูซิ ถ้ามีฝนตก อยู่ใน น้ำเปียกละอ่ะต่อไปนะ อืม โอเคนะ ไหนดูซิ อันไหนดูซิ อืม ยังไง อ๋อ ยังไง ไม่โป๊หรอก น้ำ น้ำด้วยอืม นี่ไงในหลวงเขียนอยู่นะ โอเคจดนะต่อไปนะ อ๋อ นี่ไง อ่ะ ถ้าช้าง กวางกับนกแก้ว ในในหลวง โอ้ย โอเคต่อไปนะ ที่ไหน เราเข้าประเทศไทยนะ โอเค farmer นะ อืม ไหน มันมีหมาด้วย หูก็มีปลาด้วย ข้างในหลวงเขียนอยู่อ่ะ มี farmer ด้วย ต่อไปนะ
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป
เย่
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
<laughs> เปิดเพลงด้วย เอาใหม่
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตน
โอเค โอเค ต่อไปนะ ฮะ มันไม่ใช่หรอ เอาใหม่ อ้าว หาไม่เจอ ทำอะไร ฮะ อะไร ดูสิ ได้แล้ว เอ๊ะ ไม่ใช่หรอ ไง เรือ นี่ไง ว้า โอเค เอามานะ ให้ไปหาให้ นี่ไง แล้วเขาเขาถงเขาถง นี่ไงในหลวง โอเค ต่อไปนะ นี่ไงเขาโดดมาเขาโดดแล้วไม่อ่านนะคะ โอเค ต่อไปนะ ทุกคนคนคนเขาให้ คนแก่ให้ดอกไม้ โอเค ต่อไปนะ อ่ะ
หิวแล้วกันเนี่ย
อ้าว
เขานะ
เขากินกันลูกแล้ว
กินอะไรไปอ่ะ
กินขนมผลไม้นมงุ้มงำงุ้มงำถั่ว
อ้าว
อืมจะคิดถึงเลย
อ่ะ
Sorry
โทษขอโทษไม่เป็นไร
ดูไกลๆลูกเอาหน้าไปไกลเออ
โอเคค่ะ
เออ
แล้วเราโอเคขอบคุณค่ะ โอ้ย ไหนดูสิ อืม แล้วขอบคุณนะ โอ้ยแล้วขอบคุณนะกดวางนะ ในท่านในหลวงขอบคุณนะคะ